อแสดงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อย่างก็พากันเว้าไป โอ้ยคำใจยอยักขอบใจนำที่พี่โทรมาบอกความนั่งนองพร้อมกับแผ่นตราให้บอกกับน้องลาก็พอได้มีกิน สุขสบายพอกูก็ตั้งใจ เลือกบ่ทอยมาไปหน่วยมีสิทธิ์จึงตัดสินใจจากบ้านไกลถิ่นมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือแสลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่ที่จะตั้งเขาบอกฮู้ พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียเขามาได้ทำจำใจย้อนความลำบากเราปลามันแห้งหลายจะยืมเงินจากไหนเขาก็ต้องอยู่ พ่อมอดมาขาหนูแท้ เสียงคนลือแสลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้ ก็พากันเว้าไป
เป็นเด็กหลานนะครับ
มาฟังตัวฉันสิมาเราเป็นเมียเขามาได้ทำจำใจย้อนความลำบากเราปลามันแพงหลายยืมเงินจากไหนก็ไม่เป็นตาอยู่เสียงคนลือแสลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เรื่องก็พากันเว้าไป ขอบคุณค่ะพ่อมดจะเอาหนูให้ได้เลยเหรอ พ่อรู้ไหมลูกหายใจไม่ทัน
ลูกหายใจไม่ทันเลยนะพ่อมอสนะ เออ อดเอาลูก แม่
เน้นยางไตออก
ยัง
กูจะกดยางตายบานเลย
ยางตายออกเลยเห็นไหมล่ะ
ดีแล้วยางเหลียงไม่ออก
เอ้ย ยางเลี้ยงพนาวา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีหลาน้องอาอายศักนาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความรักความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาน้องอาอายด้วยจ้า
โอ้ ครับเอาสดๆให้น้องอาอายนะคะ
ขอบคุณมากเลยเอ้ยบอแมนขอบคุณจิ๊บเขาหน่อย
จิ๊บเขาหน่อย
กองขาหน่อย
เอาขึ้นรถเขาดิ เอาขึ้นรถห้องมือสิพาไปกินตับกพุง
โอ้ย
โอเคป่ะ
กองเขาหน่อยขายา
ว้าย
เปล่า
เดี๋ยว ข่อยย้ายได้แม่
น่ากลัว
ข่อยก็เป็นย้ายอยู่ดิเจ้าแง่เหรอดิ
คือทำไมคุณย่าลองพื้นไม่เข้าหน้าเลย มองตาคุณย่า
ลองพื้นมันจะเข้าหน้าได้ยังไงไม่ได้ทา
อ๋อเหรอทำไมตรงใต้ตาย่ามัน
เอาลูกบอกอันนี้มักกัดกูไม่สู
มันแหล่จังเลย
ไม่ได้นอนไงก็ขับรถให้หลานนั่งไง
ย่า ไฟมันก็แรงอยู่นะมันส่องหน้าย่าแล้วทำไมมันไม่ขาวขึ้นเลย
ว้า
มันไม่ขาวแต่ว่ามันเขียว
แม่
เดี๋ยวนะกูไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้กัดดิ กูขึ้นมาบอกมันฝากเพลงไหมแต่เดี๋ยวนี้ความหมาย
อ๋อเหรอคะ
พ่อแม่ยังไม่จะแยงลงไปเลย
ที่หลานไปใส่เสียงแล้วมันบอ
แม่นค่ะ
ไปใส่เสียงกับใครคะ
กับคุณตาสวัสดิ์สารคามค่ะ
กี่ชั่วโมงคะลูก
4 ชั่วโมงค่ะ
4 ชั่วโมงค่ะ เอาท่อนไหนดีมาดิลองให้พี่น้องฟังในฝากเพลงพี่น้อง
นี่จำที่ได้เว้ยละวัน
วันที่ 14
ถ่าย MV ค่ะ
อยู่ที่อะไรนะเกาะนาคี
เกาะนาคีบ้านดุง
อุดร
ได้รวมเอ็มวีนะบ่เจ้าน่ะ
ยังก่อน
จะได้รวมเอ็มวีนะบ่
ให้กูเป็นยัง
เป็นแม่นาคี
ว้าย
สูงเกินไปลูก
ไม่
เป็นแต่แค่จอกกับแหน่
มา
เอาท่อนไหนดีคะ เสียงลมบ่อยๆ
ค่ะ อาจจะไม่ตรงปกนะคะ เพราะว่าหนูจำคีย์ไม่ได้ค่ะ
เอาคีย์ไหนที่ร้องได้ก็แล้วกันค่ะ บุ้ยหมาดข้อสาวหมาดข้อ
บ่แม่น
ย่าเอ้ยย่าหนูเกินได้ไหม
ฮะ
เกิน
เกินเอาเกินใช่ไหม
เกิน
เกินแล้วก็ไปสายลมบ่อยๆนะโอเค
ค่ะ สองมือกลาคลานขอวิญญาณ
โอ้ ย
ต้องกราบกราบเกียรติ
คอยพ่อบอกเขาดูว่าผู้ใดสอนนี่
ใครสอน
ไม่ใช่โบเขาไม่ใช่ออนครับเขาบอกผู้ใด
สองมือกราบลง
สองมือกราบลง ตรงศาลเจ้าแม่นาคีผู้สาวอุดรธานีเอ่ยว่าที่ เคยสัญญา ยามท่ามะนาวเคยควงผู้บ่าวมากำบันทาวันนี้ลูกบ่าวคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนย่ำยี
สดสดจังบาทนะครับอันนี้คือเกินนี่
ขอบคุณค่ะ เกิน เสียงลมวอยๆดังค่อยๆอ้อยอีในหูสาวคนนั้นคู่ไปไม่คู่นอนร่วงความแต่อาพี่อันเอาพี่เป็นคำทักทวงหรือว่าไอ้ได้กลัวได้สาวสวงคนใหม่แล้วบอก
พอแล้วพอพอ
ฮะ
พอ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  ลองเพลงนี้แล้วมันก็จบเพลงตัว
ให้
หัวใจเสาะอยู่บนขอจะแม่
เพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยว อยากแมวให้เพิ่นไปติด
เบิ่งหน้า
ให้เพิ่นไปติดตามทางยูสตูปตัวเนาะเจ้าของสิมาลองเพิ่นมันสิได้ฟังกี่โล
ลูกบอกอันนี้แม่จะได้ยากไหมวันนี้แม่
อีหลาขอฝากแม่
ฟังเวิร์นแล้วเวิร์นมาครับ
โอ้ย
เอาบอลเพชรกูบอก
สอหอย เอาปืนแม่ใครเนี่ย
เอาสิทำไมเอาไปสองเอาปืนเถอะ บอกสองเงินกูเอากูไปสีเลย
พูดไม่เพราะ
ขอโทษค่ะ
ค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ ช่วงเวลาจากนี้
ฮะ
ช่วง
ช่วงไหมลูก
ช่วงอุ้ย
ชอช้างไม่ใช่ซอโซ่อย่าให้มันออกฟันกระต่ายสิ
โอเคค่ะ
ชอช้างเฮ้ยตบ ไม่ตบปาก เอามาไม่ลูก
ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเชิญพบกับ เอาไหม
เชิญลูกไม่ใช่เชิญ ตายใจขาดไปแล้วลูกหลาน
ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเชิญพบกับนางเอกสาวดาวจรัสฟ้าพี่แพรธิดาเสียงวิหคค่ะ
สวด
พบกันรับเรื่องต่อก่อนนะคะ
ลูกเมืองอุดรส่งเสียงมาวอนให้แฟนเมตตา หนูแพ้วธิดา ลูกสาวชาวนาอำเภอไชยวาน หมอลำน้องใหม่ ขอแรงใจสร้างสรรค์ผลงานช่วยเชียร์แผ่วไปนานนานจนถึงปลายฟ้า วันนั้นที่ รอ
การโกศลขอบพระคุณที่ของรองของแก่ มอบ ที่กับเพื่อนเอกสาวน้องแบบน้องแพรวธิดา เอาขอรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็เป็นแฟนครับแพรวธิดาวอนแฟน
สาวธิดากราบสวัสดีค่ะ เสียงลมพัดผ่านอยู่ทางชัยวานบ้านเกิดเมืองนอน คือสาวเมืองอุดรดังนกไก่คอนบินล่อนเลยมา ยังคิดหอดบ้านอยากคืนเพียงนาหัวใจไม่ลา ยังคิดหอดพ่อแม่บิดาว่าใจบอกฟ้าอยากมีคน จะขอสานต่อความฝันที่เคยตั้งไว้ อยู่ได้เพราะแรงใจที่แฟนให้หนูแพรวธิดา มาสู่เสียงที่หกหัวหน้า